อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยยังไม่มีใครรู้พี่อัจฉริยะยังไม่รู้พี่หมอเขาก็ยังไม่รู้อาจารย์ปานเทพเขาก็ยังไม่รู้ ก็ แชทตรงนี้แต่ขอ เก็บข้อมูลให้ เรียบร้อยก่อน ขอเก็บเก็บข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยยังไม่มีใครรู้พี่อัจฉริยะยังไม่รู้พี่หมอเขาก็ยังไม่รู้อาจารย์ปานเทพเขาก็ยังไม่รู้ เพราะว่าตัวแจ็คเพิ่งเจอเมื่อวานแต่ยังไม่ได้โทรไปบอกใครทั้งนั้น แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะวันนี้จะลองคุยกับ คุยกับพี่หมอแล้วก็พี่ อาจารย์ปานเทพลองปรึกษาเขาดู ว่ามันมี ทางที่เราตรวจมือถือเอกติกได้ยัง เพราะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตรวจมือถือเอกติกได้เนี่ย มันจะได้อีกหลายอย่างมันจะได้อีกเยอะเพราะ อย่างเช่นเนี่ย ทุกคนที่ฟังอยู่ อย่างเช่นทุกคนที่ฟังอยู่ทุกคนก็รู้ ว่าเราทุกคนเนี่ย เล่นมือถือติดมือถือตัวเอง แล้ว มันมันที่ประเทศอเมริกาคนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้สอง ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ ไอ จี คุยกัน ไม่ใช่ ไอ จี เขาก็จะใช้ Telegram คุยกันไม่ใช่ Telegram เขาก็จะใช้ WhatsApp คุยกัน มันมีแต่แอปแอปนี้แหละบ้านฟ้าก็ นั่นหลังจากนั้นแต่คนที่นี่นะคนอเมริกา ไลน์ เขาไม่รู้จัก ไลน์ ไลน์ เนี่ยเขาไม่รู้จัก ไลน์ แต่ประเทศไทยเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาคุยกันเนี่ยแม้แต่ผัวเมียคุยกันส่วนใหญ่เขาก็จะคุยทางไลน์ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ใครทำแผลตรงขาแตงโมอ่ะอันนี้ไม่ต้องถามผมเพราะผมไม่ทราบใครทำ ตอนนั้นผมไม่ทราบว่าใครถือมีดอยู่ อันนี้ ไม่รู้ แต่ แล้วผบตรปัจจุบันนี้ กับผบคนเก่า เป็นเพื่อนสนิทกันครับแล้วก็เป็นลูกน้องกันครับ ตอนนี้เฮลเข้าใจเหตุผลหรือยัง แล้วเรื่องหมอ คนที่ทำศพแตงโม แล้วผัวเขาเป็นอะไร เร็วๆนี้ ผมจะเปิดข้อมูลเกี่ยวกับตำรวจกับ หมอนิติ วิทยาศาสตร์ที่ทำเรื่องศพแตงโมแล้วเอาใบพัดเรือเนี่ยไป โดนกระบาดแผลของแตงโมอยากจะ อยากจะให้ ดี เอ็น เอ ไปติด หมออุบาทนี้นะ เอาใบพัดเรือเนี่ยไปโดนกับแผลของแตงโมและอยากจะให้ ดี เอ็น เอ เนี่ยของแตงโมเนี่ยไปติดกับใบพัด โพจะได้ ไป เอ่อพิสูจน์ออกมาจะได้รู้ว่าโอ้ ดี เอ็น เอ ติดกับใบพัดอยู่แสดงว่าใบพัดเรือโดน แต่ครั้งแรก ดี เอ็น เอ ระบุไอ้โซเอ่อ <clears throat> อะไรเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลออกมาว่าไม่เจอ ดี เอ็น เอ แต่หลังจากนั้น พอเอาใบพัดเรือไป ไปจำลองกระสบเนี่ย ก็มี ดี เอ็น เอ พอเอาใบพัดเรือพวกมึงถอดใบพัดเรือของเรือไป ไปจำลองไง แต่ถ้าไม่ได้เอาใบพัดเรือไปจำลองกับเรือเนี่ย ดี เอ็น เอ จะติดหรือเปล่าไม่ติด แต่ไอ้โง่ ไอ้หมอเนี่ย ผัวมันเนี่ย มันเป็นคนสวัสดีครับคุณเบน ผัวมันเนี่ย มันเป็นคนที่ มันเป็นคนที่ นายพลคนใหญ่ แต่เขาน่าจะคาดหวังไว้ว่าเขาจะได้รับตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการ เร็วๆนี้แหละผมจะเปิดข้อมูลให้ทุกคนทั้งหมดว่าผบ.คนเก่า บิ๊กปัต แล้ว บิ๊กต่ายเนี่ยมีความสนิทสนมยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอันนี้เรื่องนี้ผมต้อง แต่ก่อนผมไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับบิ๊กโจ๊กนะ แต่เดี๋ยวผมอาจจะคุยกับบิ๊กโจ๊ก เพราะว่า add ไลน์ อะไรมาหรือมีเบอร์โทรอะไรของเขาอะแต่ยังไม่ได้คุยแต่เรื่องเนี้ย ต้องคุยกับบิ๊กโจ๊ก ให้ขอขอ ยืนยัน ข้อมูลมีอยู่แล้ว แต่แค่ให้บิ๊กโจ๊กอะแค่ยืนยันมาว่าข้อมูลที่ผมมีเนี่ย แกคิดว่ามันใช่ตามตรงนั้นไหม เพราะว่าผมมีรูปภาพต่างๆนานา คือมันมีความสนิทสนมกันไง แต่ถ้าไม่มีความสนิทสนมกันก็ ก็คง เป็นไปได้ยาก ถูกไหม คงเป็นไปได้ยากแต่ ผัวของไอ้หมอที่เอาใบพัดเรือไปไปจำลองกระสอบแตงโมแล้วพยายามที่จะอยากให้เดียนในแตงโมในไปติดตรงนั้น จะได้พิสูจน์ออกมาได้ว่า เอ่อ แผลเนี่ยโดนจากใบพัดเรือ แต่พอทำเรื่องนี้เขาเขียนอะไรยาวๆอ่ะ
ห้าเจ็ดเหรอ
ไม่ Prince Prince Priya อะไรนั่นเขาเขียนอะไรมายาวๆแล้วอยากจะให้ไปโดน
บอกว่าบังแจ็คเป็นผู้ชายที่พูดจาสุภาพและให้เกียรติทุกคน ให้เกียรติบังแจ็ค คนที่โดนเขาด่าเพราะคุณขยะค่ะ
ก็ ก็ ด่ามาด่ากลับไม่โกงครับแค่นั้นน่ะ แต่เขาโชคดีว่าสมัยก่อนอ่ะผมอาจจะด่าแรงกว่านี้ ตอนนี้เขาโชคดี อืมโชคดีโชคดีมึงพวกมึงโชคดี ก็ เขาก็รับคำสั่ง ว่าให้ ให้ไปเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำยังไงก็ให้ได้ต้องออกมาต้องผลออกมาว่าโดนใบพัดเรือ เข้าใจยัง เขาก็ทำพยายามนะ You can speak Thai well ครับ มีอะไรมีคำถามอะไรอ่ะ
บังแจ็คอย่าทิ้งคดีแตงโมนะคะ นะคะ
ไอ้ผมอะ พวกเราเนี่ยไม่ทิ้งอยู่แล้วแต่ คือจริงๆอะ Where did แตงโม die at the port or she died on the speedboat อ่าน่าจะบนบกครับ น่าจะบนบกมากกว่า คือมันมีหลายอย่างที่มันแปลกเข้ามาในคดีนี้ แตงโมเนี่ย อายุสามสิบแปด ใครไม่เห็นด้วยกับผมแย้งมาได้เลยแต่ผมพูด และผมจะ Big joke please come back ผมจะพูด ในทำนองที่ข้อมูลที่ผมเจอหรือหลักฐานต่างๆนานาที่ผมเจอ จากเครื่องแตงโมนะ คือแตงโมไม่ใช่อายุ สิบขวบ ที่จะให้ย้ายเรือไปอีกเรืออีกลำหนึ่ง ตัวกูก็ตรวจตอนแรกกูนึกว่าอวตารพอกูเข้าไปกดไปดูก็เออไม่ใช่อวตารมันเอง
ไม่ใช่ก็มันนั่นแหละเออ
อ่า มันเอง แต่ พี่ <laughs> พี่บอกว่าจะเปิดอีกไหมพี่บอกพี่จะให้เปิดมากกว่านี้มันจะมีที่ยืนไหมคุณหมอเบรกไว้ก่อน
เบรกไว้ก่อนเหรอ
คุณหมอบอกว่าเขามาตามนัดแล้วไม่ต้อง
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องเปิดแล้ว
พอแล้วแค่คริสเตียนเลบูแตงพอแล้วพอแล้ว
อ่า
เออ แต่อันนั้นแน่กูไปหามึงเก่งเนาะกูไปหามาจากไหนเนาะกูชอบมึงเก่งมากเลย
เออยอมรับเลยเก่งมากเลยไปหามาจากไหน สรรหาสรรหาหามาจริงๆอ่ะ
เฮ้ยมี
เก่ง
มีแบบนี้อีกเยอะ
มึงชอบเขาใช่ไหมมึงก็เลยแบบไปตามหารูปเขา
เอ้ยเขาจะความหมายนี้ไหม
เออ
มี
กับใคร
ก็ใครอะไรมึงอะ เพื่อนรักมึงนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไม่รู้หน้าหล่ออีกคนหนึ่ง
อุ้ย
อยากจะดูไหมอยากจะดูไหม
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะทุกคนทุกคนห้องนี้ห้องไหนห้องนู่นทุกคนรวมพลังอ่ะรวมรวมกันคนเข้ามาคนเข้ามาหาเรา กี่เอากี่กี่คนอีก
ทำไม
พอจะเปิดแป๊บเดียวเปิดแป๊บเดียว
ได้เหรอ
อ่ะ อ่ะเพราะว่าจะบินก็ให้บินทีเดียวเลยไงเอาสักห้าพันไป
เวลาบินนี่มึงบินคนเดียวหรือกูบินด้วยเนี่ย
มึงไม่บินหรอก อ่ะสักห้าพัน เอามาเลย ร่วมพลังเลยทุกคน เอาสักห้าพัน
เอาแล้ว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 
อ่ะ วันนี้สิบแปดบวกแล้วกัน
โอ้แต่ละคนบอกดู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 
อ่ะ
ใครบินสรุปถ้าเกิดไอ้แจ็คมันแบบไอ้แจ็คมันบินใช่ไหม ใช่ป่ะแจ็คบินคนเดียวเหรอ
ใช่
แว็บหนึ่งอ่ะมันมันน่าจะจับทันมั้ยไม่รู้ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้กี่คนแล้วของมันแจ็คอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คือทุกคนฟังนะฝั่งฝั่งแจ็คอะผมบอกว่าอย่าทำ คือผมอะจะไม่ได้เปิดรูปหน้าของไอแซนผมจะเปิดรูปหน้าของผู้ชายอีกคนหนึ่ง
อ่ะโอเคโอเคติ๊งไอ้ติ๊ง
ที่แปลฟ้าถาม อ่าจะไม่เปิดหน้าไอแซนนะไม่เปิด
โอเคไอ้ติ๊งไอ้ติ๊งไอ้ติ๊งอ่ะกดหนึ่งแล้วทุกคนอยากดูก็กดหนึ่งมาดิ
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
อยากดูกดหนึ่งมาเลยเร็วๆบ้านเลย
โอ้บังแจ็คบังแจ็คเอาแล้ว
ใครอยากดูกดหนึ่งกดหนึ่งเลย
โอ้ยโอ้ย
น่าจะเป็นเพื่อนสนิทไอแปหรือเปล่า
สามช่องเลย
ฝั่งนี้เพียบเลยฝั่งนี้เพียบเลย
ฝั่งนี้ก็เพียบหมดละ
โอ้ย
หนึ่งมา
มีแต่คนอยากดูแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวตอนนี้ละเออ
มีแต่หนึ่งนะ
อ่า ทั้งสามช่องเลยนะครับใครอยากดูกดหนึ่งเลย
โอ้โหเอาเอา
โอเคใครจะ ใครรู้จักใครไม่รู้จักก็แล้วแต่นะ
ใครรู้จักใครไม่รู้จักแล้วแต่